สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมกราคมปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็น3เหรียญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็หลักทรัพย์นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าการงานหรือธุรกิจหรือเรื่องเงินนะคะ ก็เริ่มนิ่งแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะคะ อย่างถ้าเป็นงานหรือว่าเกี่ยวกับการค้าขายหรืออะไรต่างๆนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ก็ยังมีกลับมาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนลูกค้าใหม่นะ ลูกค้าใหม่ก็ต้อง ยอมรับนะคะ ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีหรือว่ามันมีน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ขายดีนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับค้าขายนะคะ ธุรกิจต่างๆนะ ถ้าเป็นพนักงานนะคะ เป็นลูกจ้างพนักงานเงินเดือนเกี่ยวกับตำแหน่งหรือเงินเดือนนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ถือว่า โชคดีจากเรื่องงานนะคะ ค้าขายได้ทุกประเภทเลยค่ะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป ก็หยิบได้เป็นรูปไพ่สีไม้เท้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านการงานหรือว่าเรียนนะคะอย่างที่บอกไปนะ ใบแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ใบนี้เรื่องงานนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นมาตามลำดับนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจนะคะ ส่วนท่านที่คิดว่าจะย้ายบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คงต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ บริษัทที่อยู่นี้ก็คือมีเกณฑ์นะคะ อยู่ได้นานมากเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ถ้า ลงทุนลงแรงอะไรไปนะ ก็ถือว่าเตรียมนะคะ ฉลองความสำเร็จได้เลยนะคะ ใบที่3นะคะเป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะก็หยิบได้เป็นไพ่ตัว Judgment นะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ เวรไพ่กรรมไพ่ที่มุ่งเน้นนะคะให้เราทำแต่กรรมดีนะคะใครคิด อะไรไม่ดีก็จะได้สิ่งที่มันไม่ดีกลับไปหมายถึงว่าถ้ามีคนมาคิดร้ายกับเรานะคะเขาก็จะได้รับกรรมตัวนั้นนะคะย้อนกลับไปที่ตัวเขานะคะช่วงนี้มีไพ่ตัว Judgment ขึ้นมาให้เรานะคะก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตโดยที่เราไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้านะคะมันจะมีเหตุการณ์แบบที่ไม่คาดคิดนะคะคือบางสิ่งที่เราคิดไว้มันไม่เป็นตามนั้น แต่สิ่งที่ไม่ได้คิดนะคะมักจะเกิดขึ้น นะ ถ้าเป็นในด้านสุขภาพนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าดีจะกลับมาฟื้นฟูแล้วก็หายดีนะคะถ้าเป็นด้านความรัก ความรักนี่คือจะเจอแล้วก็ปิ๊งปังกันโดยทันทีทันใดเลยนะคะ ใบที่4นะคะเป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าการเงินของคุณอย่างที่บอกไปนะคะเป็นใบแรกถือว่าดีนะคะโปรเจกต์ใหม่อะไร ที่เราวางแผนไว้นะคะมันก็ อาจจะต้องเพิ่มความรอบคอบไปอีกนิดนึงเพราะบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่อะไรเข้ามาเงินทองนะคะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้มีมากมายแต่ก็ไม่ได้ตกอับนะคะเพราะว่าตัวท่านเองเป็นคนที่ขยันนะคะ เสี่ยงโชคก็พอมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะลองดูนะ ใบที่5นะคะเป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะเป็นด้านการงานเป็นราชินีนะคะถือไม้เท้านั่งอยู่บนบัลลังก์ ถือว่าดีนะคะเรื่องการงานก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะคือเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม นะก็ งานหรือโปรเจกต์หรือเป็นพนักงานต่างๆนี่ก็คือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีตัวไพ่ราชินีเกี่ยวกับงานนะคะ ใบที่6นะคะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตหยิบได้เป็นไพ่ราชินีนะคะถือเหรียญนั่งอยู่บนบัลลังก์ เขาบอกว่าใบนี้นะคะจะมั่งมีเงินทองทรัพย์สินและอำนาจนะคะอาจจะโชคดีจากการงานหรือธุรกิจต่างๆนะคะคือถ้าคิดจะทำสิ่งใดแล้วนะคะก็จะสำเร็จตามเป้าหมายนะคะเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์แบบซื้อเครื่องประดับที่มีมูลค่านะคะ เอามาไว้หรือสะสมนะ ชายใดนะคะ คุณผู้ชายที่จะจีบสาวกรกฎในเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณต้องเป็นสายเปย์นะคะ เพราะว่าเธอจะเน้นนะคะ วิเคราะห์ตามฐานะมากกว่าเหตุผลซะอีกนะ คือชาวราศีกรกฎเดือนนี้อาจจะมีรสนิยมที่สูงนิดนึง เพราะว่าเป็นนักธุรกิจนะคะ ก็คือจะมองอะไรนี่คือเป็นธุรกิจหมดเลยนะคะ จะชอบเงินทองและก็ทรัพย์สมบัติมากนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะ ใบที่ 7 นะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าดวงชะตานะคะ จากที่เคยอาภัพตกต่ำจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จะสูงขึ้นนะคะ คือทำนายว่าคุณจะได้พ้นเคราะห์และวิบากกรรม ต่อจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอเพื่อนดี เจอคนที่ถูกชะตานะคะ หรือที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้นะ ก็จะช่วยกันนะคะ สร้างความ มั่งคั่งให้กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็ทำจิตใจหรือว่าทำตัวให้อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ เขาเรียกว่ากรรมดีหรือสิ่งที่ดีมันจะได้อยู่กับเรานานๆนะคะ แต่มันไม่ได้มาแบบหวือหวาหรือปุ๊บปั๊บนะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดีขึ้นนะ จะเริ่มดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ใบที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ก็หยิบเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ของความสงบความนิ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนร่างกาย พักผ่อนสมอง เพื่อที่จะมีแรงนะคะ กลับมาสู้นะคะ ก็อาจจะเป็นที่เย็นๆที่มีน้ำไปทะเล ไปอะไรต่างๆนะคะ ถือว่าดีนะ แต่ว่าช่วงนี้ชีวิตไม่ได้แบบหวือหวาหรืออะไรมากนะคะ ก็มีบางช่วงแล้วก็จะมีความจริงที่ถูกเปิดเผย เพราะว่ามันจะเป็นรูปของผู้หญิงนะคะ ที่เปลือยกายนะคะ ก็จะมีความจริงบางอย่าง แต่ไม่ได้เลวร้ายหรือว่าเดือดร้อนนะคะ ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจนะ ก็จะหยิบได้เป็นไพ่ 5 ดาบนะคะ เกี่ยวกับด้านการงานการเรียน ช่วงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็ มันก็มีอุปสรรคมีอะไรทางธุรกิจบ้าง แต่คุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่า อย่างธุรกิจหรือการงานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ต้องมีบางช่วงนะคะที่มันยากลำบากแต่ตัวคุณนะคะก็ต้องเพิ่มความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะต้องต่อสู้ด้วยใจเท่านั้นนะคะให้มีสติแล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะถึงจะเอาชนะได้นะการงานถ้าจะยังหาสมัครนะก็อาจจะรอไปก่อนนิดนึงนะแต่มันก็ จะดีอยู่นะคะ ใบที่10นะคะเป็นบทสรุปของเหตุการณ์ก็ได้เป็นไพ่ Hermit นะคะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ เขาเรียกว่าเหมือนค้นพบสัจธรรมของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะเป็นไพ่ที่เหมือนคนที่สนใจทางด้านศาสนา หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อยากบวชคุณผู้หญิงก็อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะซึ่งถ้ามีเวลานะก็ควรหาโอกาสไปก็ได้หรือบางท่านนะคะอาจจะได้พบเจอกับผู้รู้หรือคนที่มีอายุเยอะกว่าแล้วก็เป็นคนที่สนใจทางด้านศาสนาไม่ใช่น้อยนะคะเหมือนเราแบบ ไม่ชอบสังคมอ่ะอยากตัดขาดจากสังคมอยากไปอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะก็จะสรุปนะคะ พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนมกรานะ เดือนนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าเป็นเรื่องดวงชะตาที่มันย่ำแย่มันก็จะพลิกเปลี่ยนนะคะไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณนะคะจะพ้นวิบากกรรมจะพ้นเคราะห์พ้นอุปสรรคแล้วแหละมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะโดยทั่วไปมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้ให้คุณเตรียมพร้อมไว้ให้ดีสิ่งที่คุณคิด มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามดวงของมันนะคะ แนะนำให้ทำกรรมดีเยอะๆเร่งทำความดีนะคะด้านการเงิน ก็จะมีเงินทองทรัพย์สินและอำนาจเงินและงานนะคะมันจะมาควบคู่กันนะเงินทองนี่ก็ไม่ได้ขาดมือนะคะท่านที่ทำธุรกิจค้าขายต่างๆลูกค้าก็มีแวะเวียนมานะคะลูกค้าเก่านะลูกค้าใหม่ก็อาจจะมีมาไม่เยอะนะคะก็จะมีการเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆเนาะแต่มันก็เป็นไปตามวงจรของชีวิตเรานะคะเรื่องการเงินก็ดีอยู่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ควรร่วมหุ้นกับคนอื่นเยอะเรื่องสุขภาพนี่ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะเพราะว่ามันจะมีตัวไพ่ Judgment นะคะตัวนี้คือเริ่มดีเริ่มฟื้นฟูขึ้นแล้วนะคะด้านความรักครอบครัวนะคนที่โสดนะจะเจอคนที่แบบเจอแล้วก็สปาร์กเลยนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับว่าหวือหวาอะไรมากแต่จะพบเจอคนที่โดนใจอยู่ นะคะ ท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะเขาเรียกว่าประคับประคองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎในเดือนมกรานะคะ แล้วก็ขอ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จนะคะ มีความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดปี 64 แล้วก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ